อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่พัทยาเหนือซอยนาเกลือที่ ยี่สิบ ร้านนี้ชื่อว่า Radius Restaurant บรรยากาศเลิศมาก อยู่ภายในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทเมนูแต่ละเมนูนะขอบอกเลยว่า คุณจะต้องชื่นชอบ ไข่เจียวปูก้อนเป็นปูม้า ทานกับซอสพริกศรีราชาของจริง original off rib dry aged juicy มาก ๆ หมูสับนึ่งปลาเค็ม พิซซ่า signature เคปดารา สุดท้าย สปาเกตตี้ซอสต้มยำ ไก่ทอดกรอบ Radius Restaurant พัทยาเหนือนาเกลือ ยี่สิบ อร่อยเลิศเรามาคุยกับ Executive Chef คุณยงยุทธเพียรประสิทธิ์เชฟยงยุทธสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เชฟต้องชื่นชมจริง ๆ นะ เมนูวันนี้มีความหลากหลายมาก เล่าให้เราฟังสิภูมิใจนำเสนออะไรบ้างจ๊ะ
เอ่อวันนี้เรามีเมนูเนื้อไดเอชนะครับ off rib ซึ่งก็คือเนื้อสันนอกนั่นเองติดกระดูก เนื้อจากออสเตรเลียครับบ่มไว้ในตู้ไดเอชสามสิบห้า
ค่ะ
วัน เพื่อจะได้กลิ่นและรสชาติที่มันเข้มข้น ซอสเราจะเสิร์ฟเป็น สี่ ซอสนะครับ เป็นไดจองมัสตาร์ดนะครับ มัสตาร์ดเม็ดนะครับ อันนี้เป็น béarnaise sauce นะครับ สุดท้ายก็คือเกรวี่ที่เป็น red wine sauce นะครับ
ตัวนี้จัดเต็มมากคุณจะเอาสุกขนาดไหนบอกได้เลยนะจ๊ะไปเมนูที่สองของ
ครับ
Radius Restaurant ค่ะ
ไข่เจียวปูก้อนนะครับ ฟูฟ่องเลยครับ ปูจุกๆนะครับ เป็นปูม้าครับ
แล้วมาทานเคียงข้างกับตัว
เป็นซอส original ของชลบุรีเลยนะครับ จากอำเภอศรีราชาเลย
ตามมาด้วยต่อเมนู
หมูสับนึ่งปลาเค็มครับ เป็นเมนูที่คนจีนดั้งเดิมก็ชอบทานกันและหาทานยากมาก
ค่ะ
ใช้ปลาอินทรีเค็มฮะ แล้วก็มารังสรรค์มาเป็นเมนูขึ้นภัตตาคาร
ค่ะ ขึ้นเหลาเลยนะจ๊ะ ต้องชิม ไปเมนูต่อของ Radius Restaurant จ้ะ
เป็นพิซซ่า signature ของเคปดารานะครับ
ค่ะ
แป้งของเราเป็น homemade นะครับทำเองใช้ชีสด้วยกัน สี่ ตัวเลยนะครับ
ว้าว
ตัวหน้าก็จะใส่เป็น smoked salmon กุ้ง ผัก rocket แล้วก็ราดด้วยซอส balsamic นะครับ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
ค่ะ ต้องมาชิม สุดท้ายจ้ะ
สปาเกตตี้ซอสต้มยำไก่ทอดกรอบ เป็นเมนูที่ทาง owner ของเรานะครับ ชื่นชอบมาก
อันนี้ความชื่นชอบของเจ้าของเลยนะคะ อร่อยสามเด้ง พาสต้าชอบไหม มาเจอกับซอสต้มยำไก่ทอดกรอบ ครบในหนึ่งจานเลยนะคะ เปิดกี่โมงจ๊ะ
ครับ เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มนะฮะ จะมี สอง โซนนะครับ โซนห้องแอร์กับโซน outdoor ที่มองเห็นวิวพาโนรามาของเมืองพัทยาเลยนะครับ
ค่ะ จัดเลี้ยงได้กี่คนเพราะว่าโอโถงเหลือเกิน
จัดเลี้ยงได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนครับ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีเลยนะคะ ให้ Radius Restaurant ภายในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยา เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Radius Restaurant ตั้งอยู่ที่พัทยาเหนือ ถนนพัทยานาเกลือ ซอยนาเกลือ ยี่สิบ ภายในโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยา โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
Radius Restaurant เป็นอาหารนานาชาติ วันนี้มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟ
สำหรับลูกค้า เอ เอส ใช้ เอ เอส Point แค่ หนึ่ง คะแนนนะครับ ก็แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และโปรโมชั่นอื่นๆของทางร้าน เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ และขอขอบคุณแฟนๆที่รับชม อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เหมยจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ